ทุกคนสวัสดีนะ ตอนนี้เราอยู่คอกงัวแบบมันจะมืดๆหน่อยเพราะว่าไฟมันไม่ค่อยสว่าง นะทุกคนมันจะไฟมันแบบไม่ค่อยสว่าง เอ้ยต้องขออภัยด้วย ต้องขออภัยไว้จริงๆแต่ว่านี่คืองัวเรานะ เดี๋ยวหันไปให้ดู ในสองตัวโน่นอีกนู่นนู่นเห็นไหม นอนอยู่ ขออภัยด้วยที่มันแบบมืดๆนะ ว่าถ่ายที่มันมืด ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปนี่ให้ดูนะ พาไปขี่สกูตเตอร์เล่นกันไป มืดหน่อยนะทุกคนขออภัยด้วย ไป ไปกัน ไปกันไปกันไปกันเดินเดินเอาเดินเดินเดิน ที่เดินเนี่ยทุกคนจริงๆเดินอยู่ โอ้ยโอ้ย จะถึงสกูตเตอร์แล้วเนี่ย ต้องเอาไฟเราอีก ไปเอาไฟก่อนนะ แป๊บหนึ่งเอาไฟก่อน อุ้ย ไฟก่อนเดี๋ยวเอาไฟ นี่ไง มาแล้ว มาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้วจ้า เตอร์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 ไปครับไปครับ นี่ สกูตเตอร์ของเรา ไปตั้งกล้องก่อนนะทุกคน ตั้งกล้องไว้ตรงนี้เอาไหม เพื่อนเห็นเราไหมเนี่ย ทุกคนเห็นเราเนาะ งั้นทุกคน คิดอยู่ว่าจะไปกันยังไง คิดอยู่ว่าจะไปกันยังไง ไปกันแบบนี้แหละทุกคน เอาไฟตั้ง งั้นไฟตั้งไว้หน้ารถ ก็สตาร์ทรถก่อนนี่ จะไม่เห็น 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 จะไม่เห็นนะทุกคน จะไม่เห็นนะ ไม่ได้ยินเสียงบ่ จะขี่มานี่ดู ดู ดู ไฟมาสาร ต้องหาที่วางกล้องก่อนนะ หาที่วางกล้องเลย อุ้ยล่นล่นล่น ล่นอย่างเดียวแล้วจะล่นอย่างเดียว แป๊บหนึ่งนะ ต้องเอากล้องแบบนะ อุ้ย เรื่อง มาเรื่องเมื่อกี้มันเรื่อง มือจับมาหลักบอกเลย ตรงนี้ คนว่าจะให้เอาไฟนี้คือ ไม่เอาเนาะ ก็ขี่รถเล่นนะเนี่ยทุกคน แล้ว นี่ได้ไหม ต้อง ไป อุ้ย อุ้ย จริงหรือเปล่า นี่คือต้องถ่ายสองมือเลยนะ จะขี่เข้าไปไม่ได้อีกต้องถือสองมืออีก โอ้ยตายแล้ว ทุกคนแล้วก็ขอลากันไปก่อนนะ คนอย่าระวังเดี๋ยว อย่าลืม อุ๊ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะ หรือว่ากดแชร์ให้ด้วย ติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาขี่พรุ่งนี้เช้าเลย บ๊ายบายจ้า